ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์เขาให้บริการอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์หรือ MOC Service Center เขาให้บริการทางด้านให้คำปรึกษาเชิงรุก ยื่นจดทะเบียน รับเรื่องร้องเรียน จนไปถึงให้ข้อมูลและบริการอื่นๆครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะที่นี่เป็น one stop service ที่รู้ใจและใส่ใจประชาชนจริงๆ เพราะที่นี่มีบริการครบและจบในที่เดียว แค่เดินเข้ามาก็สามารถดำเนินเรื่องร้องทุกข์ได้ทุกเรื่อง เช่นถ้าใครมีเรื่องอยากร้องทุกข์ก็สามารถเข้ามาแจ้งได้ที่นี่เลยนะครับ เจ้าหน้าที่จะช่วยประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้กระทรวงพาณิชย์ให้ทันทีครับ ส่วนใครที่กลัวว่ายืนรอคิวแล้วจะเมื่อยเขาก็มีโซฟารองรับให้เรานั่ง หรือถ้าหิวน้ำก็มีตู้กดน้ำให้ดื่มฟรีๆแถมเขายังมีคอมพิวเตอร์ให้เราสามารถใช้ search หาข้อมูลต่างๆได้อีกด้วยนะครับห้องประชุมทางไกลเขาก็มี เรียกได้ว่าบริการครบและจบจริงๆ แต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เพราะเรามีระบบ Mock e-Petition ที่ออกแบบมาให้ทุกคนร้องทุกข์ออนไลน์ได้ทุกที่ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียวร้องทุกข์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์รับจบบริการครบทุกความคาดหวัง จนได้รับรางวัลอย่างรางวัลศูนย์ราชการสะดวกระดับเป็นเลิศ Government Easy Contact Center หรือ GECC มาตั้งแต่ปี 2559 และยังเป็นต้นแบบให้กับอีกหลากหลายหน่วยงานด้วยนะครับ